เฮ้ยจะบอกว่าวันนี้ร้านแสนแซ่บเขาเชิญเรามากินที่พารากอน
ใช่ฉันเห็นชื่อร้านแล้วมันต้องแซ่บอ่ะ
นี่ไงเมนูเขาว่า
แต่ร้านเขาบรรยากาศสวยเนาะพอเห็นหมอนปุ๊บรู้เลยว่าแสนแซ่บเพราะส้มมาก
เออเพราะว่าสีแซ่บนะ
ส้มมาก
เออเลิศปะ
อ่ะมา
รอเวลานี้มานานมากจริงๆแล้วเพราะฉันอะไรมา
ถูกจะบอกว่า
แกรู้ว่างานที่มีความสุขที่สุดคืองาน
หิวมาก
ก็คืองานเนี้ยแหละ
ใช
กิน
่
จริงแล้ว
เป็นยังไงวันนี้เราอยู่ในร้านแสนแซ่บนะจ๊ะแค่ชื่อก็รู้แล้วว่าต้อง
แสนแซ่บ
คือเขาให้เกียรติ
แซ่บ
ให้เกลียด
เรา
ให้
รอ
มา
เกลียด
ลิงนะ
เกียรติไม่ใช่เกลียดเกียรติมาชิมอาหารเขาไอเมนูเนี้ยที่เขาให้เรามาชิม2เมนูใช่ป่ะแต่ว่าเมนูเนี้ยฉันจะมาเซอร์ไพรส์ที่
เกลียดเกลียด ใช่
ใช่เพราะว่าเมนู
นี่เลย
ว่าใช่จริงหรือไม่
นี้นะยะมีเฉพาะที่สาขาพารากอนเท่านั้นนะจ๊ะ
คือเมนู UFO เขาบอกว่าลูกค้าทั่วไป
เออเลิศ
โอ้
นางอ่านเร็วมากอ่ะ
เออเลิศ
คือยังอ่านไม่ทันเลย
คือเขาบอกว่าน้ำพริกคือต้องตำเองด้วยจริง
แล้วเราสองคนในเรื่องการตำน้ำพริกเนี่ยนะ
ตำเวอร์
มะนาวนี่ตกอะไรเวอร์เอื้อมมือเก็บเบอร์
อย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ได้ก่อนที่เราจะรับประทานเราจะบอกว่าช่วงนี้ฤดูร้อนอ่ะ
อะไร แต่เราจะเสก เอออุ๊ยเธอก็มีเหรอฉันก็มีจ้ะมันคือนี่จ้าสเปคูโมจ้า
ก็มียา นี่ค่ะ สเปคุโม
เขาบอกว่าสเปรย์แอลกอฮอล์จากธรรมชาติยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย 99.99% มันสามารถแบบ
ฮะ
อ่ะ
ติดมืออย่างนี้ได้
เออฉีดมือก็ได้
อย่างเงี้ย แล้วก็ฉีดช้อนส้อมอย่างนี้ได้เลยแบบเด็กๆพ่อแม่ที่แบบลูกทำของตกอ่ะมันเป็น
เห็นป่ะ
food grade นะกินได้เลยแบบว่า
อ่ะกินให้ดู
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จิ้มกินแสบอ่ะ
ยัง น่าจะมีเชื้อโรคฉันฉีดให้แก
ไม่คือเวลาเราไปไหนเราก็พกได้ล้างมือ
เออเอออันเนี้ยดีใช่อันเนี้ยพกได้
ฉันพร้อมกินแล้วแกเลิกพูดได้แล้วฉันจะกิน
เราไม่ต้องไปล้างมือแล้ว ดูสิว่าร้านแสนแซ่บจะมาเซอร์ไพรส์อะไรเราเอามาเลยอ้าวมา
ฉันตื่นเต้น เอามาเลยจ้า
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็น feel แบบ
ฉันจะบอกว่าสมการรอคอยหรือเปล่า
เออ
ถ้าไม่อร่อย
เจอ
ดูหน้าสิดูหน้าพวกเรา
จับจ้องมากจะบอกว่าจับจ้องมากนี่
รอคอยเวอร์
เร็วไม่ต้องรีบจ้ะ
ไม่ต้องรีบค่ะลูก น้องเดี๋ยวน้องหล่นเวอร์แบบ
ตัดนิ้วตัดนิ้วตัวเอง
ปรากฏตัดนิ้วตัวเองลง
ฉันไม่สามารถกินนิ้วน้องได้นะ
เอ้ย
เออมันเป็นกิจกรรมครอบครัวนะ
อุ้ยตายตายตาย ใช่
อันนี้ก่อนใช่อันนี้ก่อน
อ๋ออันนี้ก่อนใช่ไหม อ๋อ
ฮะข้าว
ข้าวข้าวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
เอาข้าวข้าวเหนียวข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวลงไปคลุกเลยเหรอ
บอกแล้วนะเมนูนี้หิวอยาก
อย่านะหัวหยีหิ้วหัวมาพังเวอร์
แนะนำว่าให้สั่งอย่างอื่นมากินก่อนแจ่วลาวแจ่วล
ใช่ แจ่วลา
แจ่ว
าว
ว
แล้ว
ฉันมั่นใจว่าอร่อยอ่ะ
มันกลายเป็นน่ากินไปแล้วว่ะ เอ้ยอ่ะ
เฮ้ย ตื่นเต้นได้กินแล้วจิ้มมา
ขอบคุณค่ะ
เป็นสายแบบไม่ทำนะแต่รอกิน
ดีอ่ะเนื้อหมูอ่ะมันมีความกรึบอ่ะของมันแทรกกับหมูอ่ะข้าวเหนียวหนึบมันแบบกินกับกากหมูอ่ะ
ใช่
อืมแซ่บ
ดี ฉันพูดเลยจริงๆว่าอร่อย
ขอเพิ่มด้วยค่ะ
ตายแล้วโหหยีมาก
แก
ชิมชิมดีดีอันนี้ดี
อันนี้คือการผสมผสานระหว่างความเป็นเกาหลีกับอีสานได้ลงตัวมากๆ
ใช่แซ่บถ้าสมมติว่าเธอมีสามีเป็นเกาหลีอ่ะเธอก็ทำอันนี้เขากินได้
แกฉันว่าจะพาเขามาเหอะง่ายกว่าแสนแซ่บเขามีทุกอย่างแล้ว
สรุปแบบ
อ่ะ
อ่ะ
โอเค เมนูนี้เราให้คำว่า
แสนแซ่บอ่ะแล้วยังไงเดี๋ยวพวกเราต้องไปล้างด้วยนะอ่ะจริง
แสนแซ่บ
ให้พอแล้ว
อ่ะเมนูต่อไปมาเลยค่ะ
ๆมา เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ฉันเคยกิน
คือกินโค้ก กินโค้กเหรอ
<laughs> อันนี้เฟิร์สเคยกินนี่
เธอก็ชอบกินหมี่อันเนี้ยใช่ไหม
วิธีการทำนะเขาต้องตำน้ำจิ้มแบบนี้เขาเอางามาตำก่อนตำ
เออ ต้องบดนะต้องออก
ใช่
เออ
กึ่งบด
บดนิดนึง
บดยั่วยั่ว
กึ่งบด
เสร็จใช่ป่ะเราก็ใส่พริกใส่กระเทียมใส่อะไรพวกอย่างเงี้ย เนี่ยกิมมิคเขาอยู่ตรงนี้เลยนะผ้าแรดมากเนี่ย
เออยั่วปะ ยั่วเวอร์
เยอะๆจ้ะ
เสร็จแล้วเขาให้ใส่ไอ้นี่
แล้วก็ใส่มะเขือลงไป
เขาให้ใส่น้ำจิ้มนี่เข้าไปอ่ะ
อ่ะ
นี่คือน้ำจิ้มเขาให้กินนี่หมูแล้วก็ใส่น้ำจิ้มนะ
อันนี้ชิม ยังไงคะ เฮ้ย
น้ำจิ้มดีอ่ะ
อืมอืมอืม
อืม
อันนี้ไม่ได้โม้
เด็ดเด็ดจริง
อันนี้เรื่องจริงนะ
ก็ฉันบอกแล้วว่าอร่อยจริงหมูเนี่ยเขาเหมือนไปแบบชุบแป้งที่มันเป็นลาบอ่ะ
คือจริงๆกินหมูเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะ
ใช่กินกับน้ำจิ้มเข้าไปด้วยยิ่งเด็ดอ่ะจริง
เราให้เมนูนี้
แสนแซ่บ
แสนแซ่บ
มั่นใจนะลูกค้ามาเถอะมากินร้านนี้อร่อยจริง
จริง ใช่ตอนนี้สมาชิกของ FN นะ Life Card เขามีส่วนลดให้ 10% เลย
ใช
มากินนะก็แวะมาทานได้ย้ำอีกครั้งคือมี5สาขาแสนแซ่บที่นี่คือพารากอนอยู่ชั้น4
่
ลืมบอกไปเขาบอกว่าถ้าสั่ง
นยา
UFO ผ่านรายการ likeสาระเขาให้ส้มตำฟรี1 จานเลย
เอ อนะจ๊ะบอกมาเลยว่าจะดูจากรายการ likeสาระนะ
โอเคการันตีให้เขาเลย
โอเค เพราะว่ายังไงจ๊ะสโลแกนของเราก็คือ
เพราะว่าสโลแกนของเราก็คือ FN Outlet ไม่จริงไม่ขาย
ไม่จริงไม่ขายแสนแซ่บนะจ๊ะ
มากินนะแสนแซ่บชื่อดีจริงๆอาหารอร่อย
มาเยอะๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ไม่โกหก
อ่อมอ่อม
ไข่ร้อนมาก
โหไข่ร้อนมาก
ฉันบอกแล้วให้แกระวังไข่
โอ้ my god my god
ระวังนะคะท่านผู้ชมไข่ร้อนมาก